ดูทองคำนี้ไป time frame สิบห้าที เมื่อวานเราก็ ตอนกลางคืนเราก็ buy มาตั้งแต่ เก้าหกสาม เก้าเก้าหกแถวนี้แหละ แล้วก็ผมให้ ที พี ไป สี่พันหก สี่พันสิบสี่ สี่พันยี่สิบ แล้วก็ ที พี สุดท้ายก็ สี่ สี่พันยี่สิบแปด นี่พิมพ์ผิดอีก มันก็ขึ้นไป สี่พันสามสิบ แล้วก็ร่วงลงมา ก็ไป ที พี สุดท้ายแล้วแหละ แล้วก็ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ก็เท่ากับไม่ผ่าน ยี่สิบแปดแหละ แล้วก็ร่วงลงมา ถ้าดูตรงนี้มันราคามันทำ ทำ high ต่ำกว่าเดิม แต่ก็ทำ low สูงกว่าเดิมด้วย ต้องดูว่า ไอ้ low เนี่ยมันจะลงมา ลงมาแถวไหน ถ้ามันไม่หลุด ไม่หลุดแถวนี้ก็น่า น่า buy อยู่ แต่ว่าตอนนี้หน้า sell เหมือนได้เปรียบนิดๆ เพราะมันเป็นขาลงอยู่ sell ไปก็น่าจะลงไปสัก แปดสี่ แปดสี่ แปดสอง มันเหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมเลยเนี่ย มันเริ่มแคบลง เรารอก็ได้เนี่ย จริงๆ คือถ้ามันมันแคบขนาดนี้ก็ไม่มี ไม่มี range ราคาในการเล่นก็ ก็รอดูก็ได้ หรือจะไปรอรับ buy ข้างล่างก็ ก็จะ ตรงนี้มันเหมือนจะเป็น liquidity เลย ตรงนี้น่าจะโดนมาเอา เอส แอล ยังบ่ แต่ถ้ามันมันไม่โดน เอส แอล มันจะเด้ง บางที เอส เอ็ม ซี ก็โดนหลอก ก็อย่างที่เคยบอกไปอ่ะ มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็ห้าสิบห้าสิบแหละ แต่ว่าเป็นจุดเฝ้าระวังว่าลงมา สามเก้าเก้าห้า ไอ้เนี่ย อาจจะเป็นเขาเรียกว่า equal low เป็น liquidity equal low อาจจะซวบลงไปก็ได้ เอามากวาด liquidity ลงไปใช่ไหม แล้วก็แท่งนี้ แท่งนี้เป็นแท่งที่ แท่งที่นำนำเทรนขึ้นมา เจ้าเจ้ามือมาลากขึ้นมา แท่งใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็เอามาเป็น ตัวดูออเดอร์เจ้ามือ เพราะว่าเงินเจ้ามือน่ะอยู่แถวนี้ เขาก็ต้องเอามาลงมาเอาแถวนี้ก็ได้มั้ง รอดูสัก แปดห้าแปดหก สามเก้า แปดห้าสามเก้าแปดหก แล้วก็ สามเก้าเก้าหก บางทีมันมันลงมาแค่นี้แล้วมันก็เอาขึ้นไปเลยก็มี ต้องไม่ประมาทต้องอย่าประมาท เทรนด์มันยังออกได้ห้าสิบห้าสิบ เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยม ก็รอเลือกทาง แต่เทรนด์ทั้งหมดเป็นขาลงนะ แต่ถ้ามันจะลงมันน่าจะลงไปแล้วเนี่ยเนี่ยไอ้ชุดเนี่ยควรจะลงไปแล้ว คือถ้ามันจะลง ถ้าเทียบ ถ้าเทียบดีกรีอะชุดเนี่ยน่าจะลงไป คือถ้าจะลงมันไม่ควรจะออกข้างเนี่ย ถ้ามันลงไปเลยมันก็เล่นง่ายกว่า แต่นี่มันออกข้าง ออกข้างก็แสดงว่า ก็มีแรงสู้ นี่สภาใหญ่ สภาใหญ่อยู่แถวนี้ ต้องเบรก ต้องเบรกสี่หก สี่ศูนย์สี่หกขึ้นไป ถ้าเบรกสี่ศูนย์สี่หกได้ก็แล้วทะลุ ทะลุ high เนี่ย สี่หนึ่งห้าห้าสองขึ้นไป อันนี้น่าจะขึ้นไป test ข้างบนอีกรอบนึง ระวังอีกระยอมนี้ด้วยนะ อันนี้มองมองเป็นเขาเรียกว่า valid zone สี่สองเจ็ดศูนย์ เราก็นับโง่ๆไปก็ได้นับเป็นหนึ่งอันนี้ก็เป็น A B C D E นะมันลงมาทำ E ให้สองอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามตรงนี้ ก็ถ้าจะเป็นถ้าจะเป็นสามก็ต้อง break break B ให้ได้ก่อน B ก็อยู่แถวสี่ หกนี่แหละ อันนี้ก็เป็นคลื่นคลื่น A นี่ขึ้น B C ลงยาวไปก่อน อันนี้ขึ้น D D น่าจะลงมาทำขึ้น E ก่อน ลงมาทำขึ้น E ลงมาทำขึ้น E เท่านี้เราก็ต้องมาเฝ้าขึ้น E ว่ามันจะลงมาตรงไหน ก็น่าจะหลุด สามเก้าเก้าห้าน่าจะหลุด แต่ไม่หลุดก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่น้อย ผมว่าน่าจะหลุด ถ้าหลุดก็ลงมาแปดห้า สามเก้าแปดห้า ประมาณนี้แหละ ก็ให้มันซวบลงมาก่อน แล้วถ้าไม่หลุดสามเก้าแปดห้าแล้วมีทำ higher low ขึ้นไปก็ค่อย buy ตอนนี้ต้องหาสัญญาณ higher low ก่อน เวลาถ้ามันจะขึ้นอ่ะ มันก็ต้องทำขึ้นทำท่าหนึ่งสองสามที่จะขึ้นใช่ไหม ลงมาหนึ่งสองสามขึ้นไปอย่างนี้ เราต้องมาหาจุดเข้าตรงขึ้นขึ้นสองให้มันให้มันยก low ขึ้นไปก่อนแล้วเราค่อยเข้า ถ้าเราเข้าตรงเนี้ยเราจะขาดทุนเยอะเพราะว่ามันไปรับมีเจ้ามือ ต้องให้มันยกขึ้นไปก่อน แล้วก็ลงมาไม่ต่ำกว่าเดิมแล้วค่อยเข้า ก็หวังว่าจะเป็นขึ้นสามหวังว่าจะทำท่าหนึ่งสองสามเลยเป็นขึ้นสามหวังว่ามันจะทำท่าหนึ่งสองสามขึ้นไปก็ไปรอรอให้มันซวบลงมาต่ำกว่าเก้าห้าอาจจะลงไปเก้าศูนย์ก็ได้เก้าศูนย์ถึงแปดห้าเนี่ยดูเฝ้าดู